สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรมือใหม่ วันนี้เราก็พามารับชมบรรยากาศที่ตลาดนัดเช้าวันอาทิตย์นะคะ ของที่เราเตรียมไปวันนี้ก็มีปากไม้ละ20มีไข่อัดแท่ง10 บาท แล้วก็มีคอ วันนี้ก็เป็นคอไซส์ใหญ่นะเพื่อนๆไม้ละ10 บาท แล้วก็แบ่งทำไม้ละ5 บาทด้วย วันนี้ก็มีหนวดยักษ์ ไม้ละ5 บาทเช่นกัน หนวดตัวนี้เราวัน ช่วงนี้ก็ผสมกับคอด้วยนะเพื่อนๆ นี่ ไม้ละ5 บาทเราเตรียมไปไม่เยอะนะวันนี้อยู่ที่460 ไม้ วันนี้ก็ลง2ร้านเช่นเคย นี่ก็เป็นร้านข้างๆกันนะคะเพื่อนๆตรงนี้ เจ้านี้ไม่ได้ที่ประจำเนาะเป็น แวบๆมาเป็นบางจังหวะเนาะเพื่อนๆข้างหลังเรานี่ก็เป็นแม่ค้าบ้านๆเช่นเคย อันนี้ก็ลืมผ้าปูด้วยแหละเพื่อนๆดีหน่อยยังลืม ของที่เราขายได้เนาะ นี่ได้ที่ประจำแล้วแม่ค้าคนนี้ก็รู้จักกันมาตั้ง หลายปีแล้วแหละเพื่อนๆ ก็ได้ขายไปเรื่อยๆนะตอนที่เต็มเตาเราก็ไม่มีเวลาถ่ายทำเนาะเรา ใช้เวลาว่างๆนี่แหละลูกค้าเดินให้เราย่างรอเนาะ อันนี้เป็นไม้ละ10 บาทนะเพื่อนๆไม้ละ10 บาท5 บาทช่วงนี้ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่เนาะ บางทีเราได้ถามลูกค้าเลยว่า ไม้ละ10 บาทมีไม้อะไรมั่งมีกี่บาทเนาะ บางทีย่างไปก็ไม่เท่าเดิมเนาะเพื่อนๆไม้ปลาหมึกเนี่ยบางทีก็เล็กบางทีก็ใหญ่เนาะ วันนี้เราก็ลง2ร้านเช่นเคยนะคะ ก็ถือว่าพอใช้ได้เนาะเพื่อนๆลง2ร้านก็ได้อยู่ที่ 4,000 กว่าบาท นักเรียนก็หยุดแล้วแหละ บรรยากาศดีแต่ว่านักเรียนหยุด อากาศก็ร้อนๆเนาะเพื่อนๆวันนี้นี่เพื่อนๆใกล้จะเก็บกันเราก็ยัง ขายต่ออยู่เนาะ ไข่ของเราที่ร้านเราหมดอยู่ที่2 กิโล นี่ ส่วนไม้ละ5 บาทเนาะเพื่อนๆไม้ละ5 บาทนี่เกือบหมดเนาะเหลือแค่นี้แหละฝ่ายชายของเราหมดเนาะไม้ละ5 บาท วันนี้บรรยากาศร้อนดีหน่อยที่ไม่วิงเวียน เหมือนจะเป็นลมเนาะวันนี้ไม่ได้ดมยา ก็ให้กำลังใจเพื่อนๆกันทุกคนนะคะสู้ๆกันไปนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็หมดฝนแล้วเนาะ แต่อากาศยังร้อนอยู่ ไม่มีลมเลยมีลมช่วงเช้าๆเพื่อนๆนี่นิ่งๆอย่างเงี้ยร้อนก็ร้อนเนาะ